เนี่ย นี่เป็นภาพใหญ่ๆ และเราว่ากันต่อทยอยนำเสนอเอาโซนอีสานก่อนไหม
ค่ะ
ท่านผู้ชม เอ่อมี คุณอาที่ร้านขายข้าวสารที่พุทธไทยสงฆ์บุรีรัมย์ ร้านขายข้าวสารนอกจากธนาคารก็คึกคักเพราะอะไร ชาวบ้านรีบไปกดมันเงินมาซื้อข้าวสาร
มาเป็นกระสอบกระสอบซื้อกลับบ้าน
แล้วซื้อไปกระสอบ
ใช่ค่ะ อย่างท่านหนึ่งชื่อคุณสุพีอายุ เจ็ดสิบเอ็ด แล้วนะคะ เป็นคุณยาย
หลังจากทราบข่าวจากหลานว่าเงินเข้าแล้ว
รีบไปกดดูจากตู้ เอ ที เอ็ม มันเข้ามาแล้วจริงๆ
ตามที่
ตามที่รัฐบาลประกาศไว้
พอกดเงินปุ๊บรีบมาที่ร้านข้าวสารก่อนเพราะอะไร
จะซื้อไว้กักตุนยามไม่มีค่ะ
เพราะก่อนหน้านี้เคยซื้อข้าวสารทีละกิโลสองกิโลอย่างมาก
ไม่เกิน ห้า กิโลเท่านั้น
ครั้งนี้ซื้อเป็นกระสอบเลยดีใจที่ได้เงินก้อนใหญ่ขนาดนี้มาเป็นของตัวเองนัดญาติเลย
จ้างรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างมาขนข้าวสารกันคนละกระสอบค่ะ
และคุณยายสุภีอายุเจ็ดสิบเอ็ดนี่แหละที่บอกว่า
จริงๆแล้วว่าเงินเนี้ยอยากจะกอดเอาไว้ยังไม่ใช้สักคืนสองคืนแต่ข้าวสารมันก็เป็นเรื่องจำเป็นก็เลยต้องไปซื้อข้าวสารก่อนค่ะ
แต่ และเงินที่เหลือละคุณยาย
จะเก็บเอาไว้แล้วจะใช้อย่างประหยัด
ซื้อเข่านี่ละจ้า
แต่ซื้อเป็น
เป็นกระสอบจ้า
เป็นกระสอบไม่ซื้อเป็นโลแล้ว
บ่ซื้อจ้า มันเบิดไว้ คุ้มค่าคุ้มค่ากว่า ดีใจหลายหอดว่าอยากซื้อหยังจังย่างหุ่นละใจน่ะเอามากอดไว้อยู่เดียวเนี่ย เอากอดไว้ซะก่อนดีใจหลาย นายกอุ๋งอิงเนาะจ้าโอ้ยให้เจริญเจริญเด้อให้ อายุเย็นเป็นสุขเด้อให้อายุมันควรยืนให้เราอยู่ไปดนๆเด้อให้อยู่ไปหลายๆปี สาธุถูกใจหลายถูกใจหลายให้เพิ่นเจริญเจริญเด้อพักนี้จะมันดีหลาย
ที่หน้าธกสบุรีรัมย์ คุณป้าคนหนึ่ง วัยหกสิบสี่ปีน้องไบรท์ ถึงกับร่ำไห้หน้าตู้ เอ ที เอ็ม ที่ได้เงินหมื่น แล้วก็บอกว่าชีวิตเนี่ยมันยากลำบากเพราะว่าต้องดูแลพี่สาวกับน้องชายพิการสามชีวิต หลานกำลังเรียนอีกสามคน ด้วยเบี้ยเงินชราผู้พิการ บัตรคนจนเนี่ยได้มาเดือนละสามร้อย เงินที่ลูกส่งมาให้ก็ไม่พอใช้ หลังจากกดเงินนี่แกดีใจขนาดนี้ รีบจะรีบไปซื้อข้าวสารไข่ไก่ไว้กินในครัวเรือนแล้วแบ่งประกอบอาหารคือมาทำข้าวแกงขาย
หวังว่าจะเก็บกำไรเอาไว้ต่อยอดอะค่ะ
นี่ขอบคุณรัฐบาลที่ช่วยเหลือคนจน มันมีบางช่วงบางตอนที่เล่าไปเนี่ยท่านผู้ชมพอได้เงินหมื่นบาทพอแกถอนตอนเจ้าหน้าที่มาอำนวยความสะดวกนะ เจ้าหน้าที่พอถอนออกมาปุ๊บปล่อยโฮดีใจอยู่หน้าตู้ ป้าแกสะอึกสะอื้นบอกที่ร้องไห้เพราะดีใจ สิบกว่าปีแล้ว ไม่เคยจับเงินก้อนหมื่นบาทแบบนี้ และอย่างที่ว่าที่ผ่านมาเคยค้าขายอายุมากขึ้นไม่แข็งแรงที่สำคัญไม่มีต้นทุนหมุนเวียนซื้อของก็เลยหยุดขายและมีภาระอย่างที่เราไล่เรียงกันไป อ่ะ
ตื่นเต้น ไม่เคยมีเงินหมื่นไม่เคยมีเงินพัน
ใจเย็นๆใจเย็นๆครับใจเย็นๆใจเย็นๆป้าป้าใจเย็นๆป้าใจเย็น
แป๊บนึงป้าแป๊บนึง
ป้าใจเย็นๆเด้อ
ป้าทำไมถึงร้องไห้
หมื่นบาทแล้วครับ
เอาช่วยดูหน่อย
นี่ค่ะ
โชว์โชว์โชว์
สองสามสี่ ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบดีใจมากเลยค่ะไม่เคยถือเงินพันมานานแล้ว
เงินหมื่นครับ
โอ้ยเงินมันเงินหมื่นมานานแล้วค่ะขอบคุณรัฐบาล ที่ช่วยเหลือ ขอบคุณมากค่ะ
ทำไมป้าถึงร้องไห้
เสียดีใจดีใจไม่เคยถือเงินแบงค์พันแบงค์หมื่น
ไปทำอะไร
มีหลายอย่างเลยค่ะซื้อของที่ใช้จำเป็นของใช้ในครัวเรือนแล้วก็เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ
นานแล้วยังที่ป้าไม่มีเงินหมื่นเนี่ย
ไม่เคยมี ไม่เคยมี
ตั้งแต่เกิดมาไม่เคย
มันไม่เคยมีได้ถือแบงค์พันเลยค่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็มันยากจนค่ะ
ที่ผ่านมาใช้เงินจากไหน
ใช้เงินนี่แหละค่ะเงินคนพิการเงินคนชราแล้วก็เงินสามร้อยนะคะที่รัฐบาลให้ช่วยเหลือได้กินนะคะ
วันนี้ป้าจะเอาเงินไปทำอะไรวันนี้นะ
ซื้อของขาย อยากขายของอยากขาย ผลไม้บ้างของใช้อะไรอย่างนี้ล่ะค่ะพวกไข่พวกข้าวสารด้วยต้องซื้อ
ป้าอยู่กับใครภาระเยอะไหม
อ๋อภาระเยอะมีหลาน มีหลานสามคนขอบคุณค่ะรัฐบาลที่ช่วยเหลือคนยากคนจนก็ ไม่มีอะไรจะกิน ขอบคุณมากมากค่ะ นึกว่าจะไม่ได้ ได้แล้วดีใจมากเลยค่ะ ต่อลมหายใจไม่เคยได้จับแบงค์พัน มีแต่ วันละร้อยสองร้อยแค่นั้นแหละค่ะ
คนไม่มีก็ไม่มีนะครับท่านผู้ชม สำหรับบางคนได้จับแบงค์พันหรือมีเงินหมื่น ขณะเดียวกัน แวะไปดูออมสินยโสธรในเขตเทศบาลยโสธรก็มาต่อคิวท่ามกลางสายฝนโปรยปลายกันตั้งแต่เช้ามาก่อนที่ธนาคารจะเปิด มากันแบบยิ้มแย้มแจ่มใสคุณยายมะลิอายุหกสิบแปดสิบหกปี เป็นอีกคนที่ได้เงินหมื่นถามยายเอาไปทำอะไร
แกจะเอาไปรักษาตาที่มองไม่เห็นค่ะ
และ
ซื้อของเข้าบ้านพวกข้าวสารอาหารแห้ง
ขณะที่บางคนบอกจะไปซื้อแพมเพิร์สเก็บไว้พ่อที่ป่วยติดเตียง
บางคนบอกจะเอาไปให้ลูกหลานลงทุนค้าขายค่ะ
นี่ท่านผู้ชม จำนวนมากบอกจะไปซื้อของเดี๋ยวจะมาขาย จะมาต่อยอดเงินหมื่น บรรยากาศเป็นแบบนี้ ขณะที่ศรีสะเกษคุณยายตื่นแต่เช้าปั่นจักรยานเจ็ดกิโลไปกดเงินหมื่น คุณยายบุญชูซึ่งอยู่ที่ตำบลธาตุอำเภอวังหินศรีสะเกษ คุณยายเปราะบางตื่นแต่เช้าออกจากบ้านปั่นจักรยานเจ็ดกิโล เอาสมุดเงินฝากธกสวังหินไปกดปรับยอด พอปรับยอดปุ๊บเงินหมื่นเข้าแล้ว ท่านผู้ชม
ดีใจมากขอบคุณรัฐบาลค่ะที่ทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับประชาชน
หกโมง
ขี่รถจักรยานมาครับก็คิดว่าขี่ได้อยู่นั่นละ ได้อยู่ พอมันเข้าบัญชีแล้วเอาไปใส่ ให้หลานไปโรงเรียน ว่าแต่เพิ่นสิบ่ให้ ยันบ่ได้ว่าซั่นขอบคุณที่อันเพิ่นให้หน้าน่ะสิ จ้ารัฐบาลเพิ่นให้มากก็ดีใจอยู่
นี่ท่านผู้ชม ที่นี่เนี่ยแน่นเลยประชาชนมาขอถอนเงินที่เคาน์เตอร์จนล้นออกมานอกสำนักงาน เอาบางส่วนบอกเดี๋ยวถอนสักครึ่งนึงก่อน
เออเอา
เก็บไว้บ้าง
ค่ะเอาเท่าที่จำเป็นก่อน
ขณะที่โคราช หลายรายเป็นผู้พิการมารับเงินหมื่นแต่บางคนก็บอกมารอแล้วยังไม่เข้าบัญชีก็แปลว่าท่านยังมีปัญหาเรื่องกรณีที่คุณจุลพันธ์บอกอะ
อ่าบัตรจะบัตรหมดอายุบัตรไม่สมบูรณ์หรือยังไม่ได้เชื่อมช่องทางการโอนเงินนะคะ
เออเมื่อวานนี้เวลาที่ท่านไปถ้ายังไม่ได้ก็แปลว่ายังไม่ได้แล้ว
ใช่ค่ะ
เพราะโอนไปหมดแล้ว
ค่ะ
ในวันแรก อ่ะเป็นภาพบรรยากาศแบบนี้ท่านผู้ชม
ยังยังไม่เข้าเนาะ ครับเดี๋ยวคอยสามโมงกับก็ว่านายกเขาจะกดปุ่มสามโมง
นี่
หนึ่งหมื่นเลยนี่
อืม
อันนี้ที่ได้
เงินหนึ่งหมื่นเลยดีใจครับจะไปซื้อกับเขาเดินซื้อเสียพาเบิ้ง
ค่ะ
เออซื้อกับเขากินซื้อเสียพา เออก็ขอบคุณเลย
ได้เงินแล้วเนาะ
อ่าได้เงินเรียบร้อย
ได้เงินเรียบร้อยแล้ว
อ่า ขอบคุณหลายๆ
มารอไอ้เนี่ยมารับเงินเหรียญคนพิการนี่ไอ้เงินไอ้ดิจิตอลคนพิการนี่เนี่ยเขาว่าเจียวให้ยังไม่ได้เลยเนี่ย เขาออกกันหลายคนเลยผมยังไม่ได้เลยเขาเลยเห็นเขาคนพิการเหมือนกันเนี่ยแต่เขากดออกกัน ทำไมผมยังไม่ได้ยังมีเข้าใจผมเพกับไปผูกและเช็คกับธนาคารมาหมด
อ่ะ ต้องไปแก้อย่างที่ว่า
ภายในวันที่สามธันวา
บัตรหมดอายุไม่มีบัตรหรือไม่ได้มีบัญชีช่องการเชื่อมต่อรับเงิน
ค่ะ ช่องทางการเชื่อมต่อ ค่ะ
เพราะโอนพิการเขาโอนไปจบแล้วเมื่อวานนี้ล็อตแรก
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวจะโอนอีกสามครั้ง
ล็อตถัดไป
ขณะที่นักข่าวไปสังเกตสังการร้านค้าของชำปากทางเข้าหมู่บ้านแปะที่เมืองโคราช <laughs> คึกคักเลย
ลูกค้าซื้อของมากกว่าทุกวันค่ะ
เงิน กระเป๋าหนักมากันทีเดียวนี่เป็นภาพใหญ่ๆเดี๋ยวกลับมาว่ากันต่อ หกนาฬิกาห้าสิบนาที เรื่องเล่าเช้านี้ครับ